ดูดิ
แล้วผักก็งามด้วย
นี่หนูเจออันใหญ่
โอ้โห
โหใหญ่ดีจัง
หน้านี้นี่คือเล็กมากเลยค่ะ
นี่เล็กแล้วเหรอคะ
เล็กค่ะ
นี่โอ้โห
นี่คะน้าหรือกล้วยหอม ดูก้านมาดิ
นี่มันยังเล็กๆนะอันนี้รุ่นลูกเขาบอกว่าใหญ่เท่าแขนข้อศอกนี่แหละ
เท่าไหร่นะ
อุ้ยกรอบเลย
น้ำบาดาลผ่านเครื่องกรองค่ะแล้วก็ล้างแล้วก็น้ำสุดท้ายจะเป็นน้ำที่ใส่น้ำแข็งเพราะว่าเพื่อที่จะทำให้เซลล์มันยังสดกรอบอยู่
หวานมากอ่ะ
หวาน
ครัวลั่นทุ่งปี7
อยากรู้เมื่อกี้บอกว่าให้กินแต่ก้านนะแต่จริงๆใบมันกินได้ไหม
ทานได้แต่มันจะไม่อร่อยสู้คะน้ายอดไม่ได้
เขาจะ
อ๋อ
ค่ะ
นิยมทานก้านถ้าเป็นคะน้าเห็ดหอมนะฮะ
ใช่ค่ะเห็นไหมคะว่าก้านจะใหญ่มากอันนี้คือช่วงหน้าร้อนนะคะจะอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ถ้าเป็นหน้าหนาวก้านจะเท่าข้อศอกเลยค่ะ
จ้า
โอ้โห
ค่ะ
นี่ก็ใหญ่แล้วนะ
อันนี้ไม่ใหญ่เลยค่ะอันนี้ต้นเล็กมาก
ก้านเท่าข้อศอก
ค่ะ
แสดงว่าภูมิอากาศมีผลต่อคะน้าด้วย
มีผลค่ะค่ะหน้าหนาวจะปลูกผักได้งามกว่าเยอะมาก
งี้เราเลือกยังไงคะต้นไหนกินได้ไม่ได้
อ๋อ
ต้นไหนใหญ่เอาต้นนั้นเลยค่ะ
ต้นใหญ่ๆค่ะต้นนี้ใหญ่
ผมไม่เลย
ตัดเลยค่ะ
ต้นนี้ใหญ่
คุณนี่ชำนาญกับของใหญ่มาก
โอ้โห
ก็ตัดเลยตัดเลย
พอดีเลย
ไอ้หญิงดูว่าต้องตัดตรงไหนตรงโคนเลยค่ะ
พอดีเลย
ข้างล่างเลยค่ะ
ถึงรากถึงโคน
ไม่ต้องถึงนั่นค่ะไม่ต้องถึงค่ะโอเคค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะไปตัดแต่งอีกไงคะ
ไปตัดแต่อีกทีนึงค่ะ
อันนี้จะไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ยเห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ
นี่
โอ้งามมากค่ะอยากจะบอกนะคะว่าอยากให้กลับมา
ก้านสิ
ต่อไปจะได้ไปทานได้เลยค่ะ
ใช้อะไรนะเขาเรียกปุ๋ยอะไรนะฮะ
ปุ๋ยนมปุ๋ยปลาค่ะ
ปุ๋ยนมปุ๋ยปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแค่นี้ก็ได้ประโยชน์แล้วเห็นไหมแล้วผักก็งามด้วย
นี่ ดูดิ นี่หนูเจออันใหญ่
โอ้โห
โหใหญ่ดีจัง
หน้านี้นี่คือเล็กมากเลยค่ะ
นี่เล็กแล้วเหรอคะ
เล็กค่ะ
นี่
โอ้โห
นี่คะน้าหรือกล้วยหอม ดูก้านมาดิ
นี่มันยังเล็กๆนะอันนี้รุ่นลูกเขาบอกว่าใหญ่เท่าแขนข้อศอกนี่แหละ
เท่าไหร่นะ อยากมากินตอนเท่านั้นจริงๆเลยเราใช้ขนาดนี้พอไหมคะ
พอก่อนก็ได้
พอนะโอเคไปเดี๋ยวเราจะได้ไปตัดแต่งแล้วก็
ไปดูว่าตัดแต่งและทำอาหารได้ยังไงนะฮะตามมา
ไปค่ะ
แม่เยงนำไป เมื่อสักครู่นี้นะฮะพอเราตัดแต่งเสร็จแล้วเนี่ยที่คลีนฟาร์มของเราเนี่ยก็จะมีกรรมวิธีที่ต้องล้างให้สะอาดก่อน
ใช่ค่ะ
คลีนจริงๆ
ค่ะ
นี่ออกมานี่ล้างหมดแล้วนะผักล้างทุกอย่างล้างให้กินแต่มือแม่ยังไม่ได้ล้างนะ
มือแม่ล้าง
อ๋อถึงว่าอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ล้างแล้ว
แล้วไป ล้างมาแล้ว
เค็มๆหวานๆเค็มๆหวานๆ
ไปล้างมาแล้วค่ะ
ล้างยังไงใช้น้ำเปล่าล้างเนี่ยเลยเหรอไม่ใช่ไอ้ตัวผักเนี่ยค่ะ ตัวผัก
ใช้น้ำกรองค่ะ
อุ้ยกรอบเลย
น้ำบาดาลผ่านเครื่องกรองค่ะแล้วก็ล้างแล้วก็น้ำสุดท้ายจะเป็นน้ำที่ใส่น้ำแข็งเพราะว่าเพื่อที่จะทำให้เซลล์มันยังสดกรอบอยู่
หวานมากอ่ะ
หวาน
ทานสดๆได้เลยค่ะ
แช่เย็นๆนะ
ต้องแช่เย็นที่จริงถ้าอยู่ในบ้านเราต้องแช่เย็น
หนูจิ้มได้ค่ะชอบน้ำสลัดเนี่ย
เดี๋ยว โอ้เมื่อกี้นี่พี่หักมามันจะมีเหมือนอะไรนะมันก็จะเป็นตรงโคนใช่ไหมที่มันหวานจัดใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะเริ่มจืดๆขึ้นไปอย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ขายแพงไหม
ขายแพงไหมราคาห
ราคาขายโลเท่าไหร่
<laughs> ลังตัดแต่งอยู่ที่220 บาทค่ะต่อ1 กิโลแต่เราอ่ะจะไม่ได้ขายเป็นกิโลเพราะว่าเราตัดแต่งแล้วเราจะขายแค่ปริมาณที่พอสำหรับไปทำอาหาร1จาน
ต่อโล
อือฮึ
ก็คือเราขายให้สำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในการทำอาหารนะไม่ต้องมานั่งตัดแต่งเองเพราะว่าตัดคะน้าก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนแก่ส่วนไหนทานได้ทานไม่ได้ทำอร่อยไม่อร่อยเราก็จะคัดไปเลยทำได้เลยก็เดี๋ยวเราก็จะชั่งอะค่ะ2 ขีดครึ่ง
ลนเลยนะพวกเราจะอยู่อย่างเงี้ยเนาะอร่อยใช่ไหม
3 ขีด
พี่เป็นมนุษย์ผักปะล่ะ
รู้ผัก
หนูก็มนุษย์ผัก
ไม่อยากกินได้หมดเลยอ่ะ
หนูจะรู้สึกว่าเนี้ยมันเจอคุณแอนมันได้ความรู้มากเราชอบกินผักนะแต่เราเห็นคนรอบข้างเราที่กินมังสวิรัตินั้นแล้วป่วยเยอะมาก
ไปไหน ไปไหนอีกแล้ว
ไม่จะใส่ถุง
มันไม่สะอาดจริงเลยที่เรากินอ่ะ
อ๋อจะใส่ถุงเอาเลยเอาเลย
ให้ไง
อย่าง
เอาเลย
ใช่ค่ะ
นี้เราได้เจอของดีและมีความสุขมาก
ครัวลั่นทุ่งปี7